สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคน เจอกับคุณครูตี้อีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคอมพิวเตอร์สร้างสรรค์ของชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เจอกันชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่สามแล้ว เด็กๆนักเรียนยังจำกันได้ไหมคะ ว่าชั่วโมงที่แล้วคุณครูตี้พาเด็กๆวาดอะไรไปบ้าง ชั่วโมงที่หนึ่งเราวาดภาพภูเขาใช่ไหมคะ ชั่วโมงที่สองเราวาดภาพต้นไม้ สำหรับชั่วโมงที่สามนี้คุณครูตี้ก็มีกิจกรรมมาให้นักเรียนดู คุณครูจะไม่ได้พานักเรียนวาดแล้วนะคะ แต่คุณครูจะนำวิดีโอการวาดภาพในโปรแกรม Paint มาให้เด็กๆนักเรียนดู เด็กๆจะได้ดูเทคนิควิธีการต่างๆที่เขาใช้วาดภาพในโปรแกรม Paint เขาใช้อะไรบ้าง เครื่องมืออะไรบ้าง ใช้สียังไง เด็กๆลองมาฝึกดูกันนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ไปชมวิดีโอกันเลยค่ะ
ครับสำหรับวิดีโอนี้ครูก็ จะมาแนะนำการไล่ระดับสีใน โปรแกรม Paint นะครับ ก่อนอื่นเลยแล้วก็วาด นะครับทำการวาดโดยใช้เครื่องมือดินสอตัวนี้ก่อน นะครับ ครูก็จะวาดเป็น เส้นอิสระแล้วกันนะครับ ในนี้ครูก็จะวาดเป็นรูปต้นไม้ สมมติว่าเป็นต้นไม้นะครับ ในครั้งแรกครูก็จะวาดประมาณนี้ก่อน แล้วสีนะครับ สีต้นไม้นั้นก็เป็นสี น้ำตาลนะครับ แล้วก็มาเลือกดู นะครับในที่นี้ให้ดูที่ แถบตัวนี้นะครับ เราก็จะหาสีน้ำตาลก่อน เราคลิกเมาส์ค้างนะครับคลิกเมาส์ค้างไว้แล้วก็เลื่อนเมาส์ไป อ่านะครับถ้าเราเจอสีน้ำตาลนะครับเราก็มาดู เดินตรงแถบขวานะครับจะมีระดับสีนะครับตั้งแต่สีขาวนะครับจนถึงสีดำช่วงกลางนี้ก็คือช่วงสีที่เราจะใช้ นะครับ การไล่ระดับสีนะครับเราก็จะไล่จาก สีเข้มนะครับไปยังสีอ่อน ขอบขอบต้นไม้นั้นครูก็จะเอาสีเข้มๆนิดนึง นะครับถ้าว่าได้สีนี้แล้วนะครับก็โอเค ครับ แล้วก็ วาดไปเลยครับ จากขอบ นี่เห็นไหมครับประมาณนี้ แล้วก็ ใช้ถังสีนะครับตัวนี้เทลงไปเลย ฝั่งทางนี้ก็เช่นกันนะครับโดยแสงเนี่ยครูจะให้แสงเข้าตรงกลาง ครับ ขอบขอบสองข้างนี้ครูก็จะให้มันเข้มๆนิดนึง นะครับ แล้วก็เทสี นี่ครับ แล้วพอในส่วนที่สองนะครับก็จะไล่ให้มันสีอ่อนอ่อน อ่อนลงมาจนถึงตรงกลางนี้จนแทบจะสว่างนะครับ แล้วก็มาที่ edit color นะครับ แล้วก็มา แค่เลื่อนตรงนี้ขึ้นอีกนิดนึงนะครับไม่ไม่ต้องไปเลือกสีอื่น แค่ปรับความสว่างขึ้นอีกนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วก็โอเค แล้วก็มาวาดต่อเลยนะครับ นี้เราก็สามารถขยายได้โดยกด Ctrl บวก นะครับผม แล้วเราก็วาดต่อเลยนะครับตอนนี้เป็น กิ่งที่สองนะครับ ใน ก็จะไล่เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ให้มันค่อยๆสว่างขึ้นนะ แล้วก็เลือกถังสีตัวนี้มาเทต่อ เห็นไหมครับสีมันก็จะคล้ายกันแล้วก็มันจะ ไม่มีเส้น นะครับตัวที มันจะไม่มีเส้นดำเหมือนกับเส้นแรกที่เราวาดนะครับ ฝั่งนี้เราก็ทำเหมือนกัน นะครับ ก็กิ่งก็จะประมาณนี้นะครับนะครูก็จะวาด นี่จะมาถึงล่างแล้วแล้วก็เราก็เทสีต่อ เห็นไหมครับมันก็จะไล่ระดับขึ้นมา แล้วก็ ทำให้สีอ่อนลงก็ทำเหมือนเดิมครับ แค่เราเพิ่มระดับ ความสว่างเข้าไป แค่นี้นะครับ เราก็จะวาด นะครับ ก็เทลงไป ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับเช่นกันนะ ครับเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนว่าเราจะได้ ความสว่างที่พอใจนะครับ นี่ก็เพิ่มอีกระดับหนึ่ง ครับ เห็นไหมครับในประมาณนี้เนาะ นี่ก็เป็นกิ่งกิ่งหนึ่ง ต้นไม้เป็นแปลกๆไงไม่รู้ นะครับ นี้ถ้าเราต้องการที่จะมา อยากได้สีแรกสีเข้มเนี่ยเราทำไงเราก็ใช้เครื่องมือตัวนี้ครับ Color Picker นะครับก็คือตัวดูดสี แล้วก็ดูดสีแรกขึ้นมานะครับ ก็ทำการ ร่างนะครับหรือว่าวาดวาดอีกกิ่งหนึ่งนะครับคุณต้องการอีก กิ่งหนึ่งก็ประมาณนี้ นี่นะครับ ก็จะได้ แล้วในส่วนของ สีที่เราต้องการให้มันอ่อนกว่านี้ นะครับเดี๋ยวครูเอาตัวนี้ให้มันเสร็จก่อนแล้วกัน ครูต้องการจะปิดช่อง นี่ความสว่างสูงสุดเอาแค่นี้ก็พอนะครับ สีตรงนี้คือสีที่สว่างที่สุดนะ เสร็จแล้วเราก็มาวาด กิ่ง ด้านบนของกิ่งคือความสว่างของเรานะครับ ด้านบนของเราก็วาดแบบนี้ นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็เท สีนี้ลงไป เราก็ได้ระดับเหมือนเดิมก็ได้นะครับ ไปจากสีเข้ม นะครับตัวนี้เราก็ดูดดูดสีเข้ามาเลยเราไม่ต้องไปเลือกอีกนะครับ นี่ นี่คือต้นไม้ของเรานะครับการไล่ระดับสี นะครับทีนี้เรามาว่าในส่วนของใบ ใบนี้เราจะเลือกใบสีเข้มข้างล่างเข้มสุดมันเป็นสีเขียว นะครับเขียวเข้มเลยนะ แล้วตัวนี้ครับแล้วก็เลือกโอเค ในส่วนล่างเป็นใบเราก็วาดเอ่อ ออกเป็นลักษณะของพุ่มข้างล่างก็พอนะครับ นี่ นะครับ วาดเฉพาะข้างล่างก่อนครับในส่วนกลางเราจะไล่สีให้มันสีอ่อนเราเราก็ไปวาดอีก เห็นไหมครับ ประมาณนี้ก่อนนะ สีเข้มๆเดี๋ยวฝั่งนี้ทางนี้ยาวหน่อยนะครับเพราะว่ากิ่งมาทางนี้นะ นี่นี่ก็คือ สีที่ก็จะเข้มแล้วนะครับ ทีนี้เรา ในเส้นที่สองเนี่ยเราก็เลยระดับให้มันอ่อนลง นะครับถ้า เอาให้มันไม่แตกต่างกันมากนะครับ ถ้าแตกกันมากเดี๋ยวมันจะดูไม่กลมกลืนกันนะ อ่ะ อันนี้ครับนี่เส้นที่สองของเรา นะ ประมาณนี้นะครับเราเอาแค่สามสีถึงสี่สีก็พอนะ แล้วส่วนสีตัวที่สามนี้เราก็จะวาดเส้น ให้มันจางลงอีกนิดนึง นะครับแล้วก็เอามาใส่ตรงเนี่ยครับให้มันต่อกันเลย ให้เส้นมันเป็นยังไงว่าเส้นมันลายตัดกันนิดนึง นะครับ นี่เอาจดกันเลยก็ได้ นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาลงสีนะครับอันนี้คือสีเข้ม แล้วก็ดูด ดูดเอาสีตรงเส้นเขาเนี่ยครับ เนี่ยเป็นสีเข้มนะแล้วก็วางเลย นะครับทีนี้มันจะรั่วในจุดนี้ ก็วาด นะครับ มาใส่เลยนะ ในส่วนของที่เรา วงไว้ในจุดแรกนะครับนี่นะครับประมาณนี้ นะครับทีนี้เราก็มาดูในส่วนสีตัวนี้มีรอยรั่วนิดนึง นะครับ นี่ อันนี้เราก็ลงสีถึงสองขั้นแล้วขั้นที่สามก็ คือสีตรงนี้ครับที่เป็นเส้นนะ แล้วก็ดูดเส้นสีตรงนี้แล้วก็วาด เทลงไป นะครับ นี่ครับประมาณนี้ นี่ นี่คือสีขั้นที่สามของเขา นะครับผม ก็จะวางประมาณนี้เลย นะ นี่ครับส่วนสีสุดท้ายก็คือยอดของเขาเนี่ยจะเป็นอ่อนๆนิดนึงแล้วก็ที่เราวาดไว้นะครับแล้วก็ดูดดูดสีตัวนี้ส่วนนี้ นะครับ ดูดเข้าไป แล้วก็เทใส่เลยนะครับ นี่ นะครับ ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับสำหรับต้นไม้เห็นไหมครูก็จะวาดไล่ระดับสีนะอย่างที่ครูบอก นะครับ นักเรียนก็ลองทำดู
เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน หลังจากที่นักเรียนชมวิดีโอการสอนวาดภาพแล้ว นักเรียนพอจะสามารถวาดภาพเป็นผลงานของเราเองได้ไหมคะ เดี๋ยวชั่วโมงหน้าชั่วโมงที่สี่คุณครูตี้จะมาพานักเรียนวาดภาพนะคะสำหรับการเรียนการสอนในชั่วโมงนี้ คุณครูตี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ